สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมนะคะ บ้านเดี่ยวใกล้ชายหาดบางแสนนะคะ อยู่ถนนข้าวหลามนะคะ โครงการนี้ก็คืออ๋อหมู่บ้านแกรนด์มณีรินทร์เขาสามมุขบางแสนนะคะ บ้านหลังนี้หลังใหญ่ค่ะ เนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ตารางวานะคะ มีสี่ห้องนอนนะคะ สี่ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เราทำห้องเพิ่มเติมนะคะ ไว้เป็นห้องแม่บ้านนะคะ หรือจะทำเป็นห้องปาร์ตี้หรืออื่นๆก็ได้นะคะ อยู่ด้านข้างบ้านนั่นเองนะคะ บ้านเนี่ยเอาจริงๆค่ะ ใครไม่มีเฟอร์หรือมีเฟอร์น้อย ทางนี้มีให้นะคะ มีทั้ง built-in แล้วก็เฟอร์ลอยนะคะ ถ้าท่านใดไม่ต้องการก็แจ้งได้ เราก็สามารถเคลียร์ออกได้นะคะ บ้านหลังมุมค่ะ เป็นส่วนตัวนะคะ ในโครงการนี้นะคะ นิติบุคคลดูแลดีนะคะ สภาพบ้านดีนะคะ เข้าออกก็สะดวกนะคะ สภาพแวดล้อมโดยรวมเนี่ย แน่นอนในหมู่บ้านเนี่ย เขาไม่วุ่นวายเลยค่ะ บ้านใครบ้านมันนะคะ แต่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสงบ มีส่วนกลางก็ดีนะคะ พร้อมให้บริการไว้รีแลกซ์นะคะ ในเวลาส่วนตัวเวลาครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ ทางเข้าออกของหมู่บ้านก็แน่นอนนะคะ ก็ทำเลเขาดีอยู่แล้วนะคะ ใกล้ทั้งปั๊มน้ำมัน ร้านอาหารนะคะ ร้านสะดวกซื้อนะคะ ต่างๆนานามากมายนะคะ ที่สำคัญอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้น ก็คือใกล้ชายหาดบางแสนนั่นเองนะคะ ท่านใดกำลังมองหานะคะ บ้านที่อยู่ในโซนนี้ หรือในตัวเมืองชลบุรีนะคะ หรือใกล้ศรีราชานะคะ ก็แนะนำหลังนี้เลยค่ะ ในราคาที่สวยๆนะคะ ไม่ถึง สิบ ล้านบาท ไม่ถึง เก้า ล้านบาทนะคะ เป็นราคาที่ดีนะคะ พร้อมโอน ถ้าใครสนใจ หรือถ้ามีคนสนใจจริงนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย รีบๆด่วนๆนะคะ สามารถคุยได้อีกค่ะ ราคาแอบกระซิบนะคะ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก แปด ห้า นะคะ ฟารีดาค่ะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ